โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด subscribe กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันวันพุธ วันพุธที่
เจ็ด
วันพุธที่เจ็ดเดือนมกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมก็มาดูสถานการณ์โลกนะฮะ จากจากที่ทรัมป์ออกมา show off นะฮะ ก็ส่งหน่วยรบพิเศษเข้าไปยึดประเทศเลยนะท่านเรายึดประเทศเลยนะ จับตัวผู้นำประเทศไปเลยนะ โอ้มันเป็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 นเรื่องเป็นการกระทำที่มันโอ้โห ชาวชาวโลกเขาเขาเขาหลายประเทศเขาไม่ยอมนะโดยเฉพาะรัสเซีย รัสเซียกับจีน เลยต้องดูดวงทรัมป์หน่อยว่าเนี่ย มันจะเป็นคนที่มาก่อสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่า พอมาดูแล้วครับ <coughs> ในพื้นดวงธรรมนะฮะ มีดาวอาทิตย์ ดาวมฤตยู ดาวราหูนะฮะ อยู่ในราศีพฤษภนะผมก็เลยมองดูนะครับว่า เออ ดวงธรรมเนี่ย มันไม่ถูกกับจีน ดวงนี้มันจะเกลียดจีนครับนะ หมายถึงว่า เป็นคู่แข่งอ่ะ แล้วมันจะไม่พอใจ แล้วมันมาตรงตรงนี้ปั๊บ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ อายุแกแปดสิบแล้ว แปดสิบแล้วครับนะ ความเดือดร้อนของโลกก็จะเกิดขึ้นแล้วครับนะ สงครามโลกมาแน่นอน มาแน่นอนแล้วครับ ปีนี้แหละครับ ปีนี้ปีหน้านี่แหละครับ สองปีนี่แหละครับนะ หกเก้าเจ็ดศูนย์นี่แหละครับนะ จุดเริ่มต้นแล้ว จุดเริ่มต้นมาจากนี่แหละครับนะ เวเนซุเอลานี่แหละ เป็นตัวจุดประกายแหละครับนะ แล้วก็ทรัมป์ตอนนี้ไม่ฟังใครนะ นี่ได้ข่าวจะไปยุกไปไปนะ จะไปเอาอะไรอีกนะ เอาของไอ้เบลเยียมแล้วไง ไอ้เกาะไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ ฟินแลนด์อะไรเนี่ย เอ้ยแก แก แกไม่พอใจอะไร แกชอบใจอะไร แกเอาหมดนะ โอ้ แกหลงตัวหรือเปล่า ไม่ใช่หลงตัวครับ เป็นไปตามดวงครับ ดวงแกเป็นอย่างนั้นเองนะครับ แล้วพอดีพอเหมาะนะครับนะ สถานการณ์ของดวงโลกด้วยนะ มันต้องมีตัวเหตุอ่ะ ก็ดูแล้วครับ ตัวต้นเหตุก็มาจากนี้แหละครับ โดนัลด์ทรัมป์นี่แหละนะ อายุคดีแปดสิบฉลองซะเลยดีไหม <laughs> เออแล้วเราจะเตรียมยังไงสงครามมันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดแน่นอน เอาก็ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับนะถ้าดูตามสถิตินะ ของดาวต่างๆนะครับนะ เพราะดาวมฤตยูก็มาทับ อาทิตย์แก แล้วก็ เจอกับราหูเจอกับมฤตยูแล้วครับนะแน่นอน ในดวงในดวงของแกก็จะมีการก่อ ก่อสงครามนะครับนะ ผมให้ลัคนาแกอยู่ราศี พิจิกนะ แล้วก็ราศีพฤษภนะครับนะ แล้วก็ราศี กันนะ ให้สามราศีเลยเพราะราศี ราศีพิจิกนะมีดาวจันทร์ สถิตอยู่ ส่วนราศีพฤษภก็มีดาวอาทิตย์นะ สถิตอยู่ ส่วนราศีกันก็มีพฤหัส พฤหัสก็ร่วมกับเนปจูนก็ชัดเจนเลยครับนะ แกไม่ชอบ ประเทศ จีนครับไม่ชอบ ก็เลยตอนนี้มันมีเหตุแหละครับหลายเรื่องเข้ามาแล้วครับนะ โดยเฉพาะเรื่องไต้หวันด้วยนะฮะ ก็ ก็ต้องเตรียมตัวนะ ว่าสองปีนี้แน่นอนนะครับว่าเราจะเจอ สงครามมันจะมารูปแบบไหนนะฮะ มันจะเล่นเล่นกันถึงนิวเคลียร์หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่แน่นะ คือถ้าสถานการณ์มันไม่ ไม่ไม่ค่อยจะดีนะ เขาก็ต้องใช้ไอ้ตัวนี้เหมือนกับ ตอนนั้นอเมริกาสหรัฐก็เคยใช้ ระเบิดปรมาณู รู้สึกจะลูกสองลูกเนี่ย ญี่ปุ่นหยุดเลยนะตอนนั้นญี่ปุ่นกำลัง ทำสงครามโลกครั้งที่สอง โดนเข้าไปสองลูกหยุดเลยนะครับนะ แต่ตอนนี้จีนจะโอ้ คุณจะเอาไปโยนจีนยากจีนเขาก็พร้อมอยู่แล้วนะ โอ้ยเห็นแล้วเหนื่อย ก็ อยากจะบอก เอฟ ซี ทั้งหลาย เราก็ต้องเตรียมตัวว่าเราจะทำไงให้รอด ตรงนี้แหละครับ เรื่องใหญ่นะ คือเรื่องนี้เนี่ยมันมันบางอย่างเนี่ยมัน มันพูดแบบมันมันมันแตกตื่นไม่ได้ครับเพียงแต่ว่าเนี่ย ดูจากดวงธรรมเนี่ยเราก็ไม่จะเป็นตัวก่อสงครามหรอกครับนะ มันไม่พอใจใคร เหตุที่ไม่พอใจไม่ใช่อะไรครับนะ ตอนนี้ ในประเทศมันแย่ เงินไม่มี ดอลลาร์ตกมาทำยังไงเลยครับนะ ก็เนี่ยเอาความ ความปัญหาต่างๆของของของอเมริกาเอาไปทิ้งข้างนอกซะ เอ่อเบี่ยงเบนความสนใจของชาวอเมริกันนะครับนะ แล้วตอนนี้ดาวพฤหัสเสียด้วย ดาวประจำประเทศอเมริกาไม่ดีเลย ไม่ดีเลยครับนะ แล้วมันก็มากับไทยด้วยครับพฤหัสก็เป็นดาวประจำประเทศไทยด้วยนะ ก็เอาก็โอเคครับนะ ถ้ามันอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องเตรียมตัวครับนะ ก็ผมก็เตรียมไว้แล้ว คือเรารู้อะไรเราก็ทำเรานะ ใครจะไม่เชื่อก็เรื่องเขานะ เราก็เตรียมตัวไว้ให้เอาแคล้วคลาด ให้มันปลอดภัยแล้วครับนะ ฉะนั้นสิ่งที่ผมทำนี่ครับ คือผมผมรู้มันตั้งแต่ปีหกศูนย์แล้วว่าจะเกิดอย่างนี้นะ แต่เราก็ไม่แน่ใจ แล้ววันนี้มันแน่ใจแล้วครับ แล้วก็ก็ทำไว้ก็โอเค ที่เราทำให้ถูกต้องครับ ไม่ผิดพลาด แล้วก็สามารถ ผมว่าสามารถนะ ช่วยได้นะ ทำให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ในอนาคตนี้นะครับนะ ก็อาศัยพลังจักรวาลนะครับ เข้ามา คืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ มนุษย์เราจะต้องเรียนรู้ครับนะ เมื่อรู้แล้วทำไงก็ต้องก็ต้องเตรียมป้องกันครับ แก้ไข ครับ ผมก็จะทำพิธีวันที่วันที่สิบใช่ไหม วันที่สิบนี่ถ้าจะทำพิธีนะครับนะ หมายความว่า จะเรียกว่าพิธีอะไรปลุกเสกเหรอ
เสริมดวงแซงกีค่ะ
อ๋อเรื่องเสริมดวงแสงกีใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าเอาอีกอีกดวงหนึ่งเข้ามาเสริมนะทำให้เราแคล้วคลาด หมายความว่า เช่นไฟโทรศัพท์ สมมุติโทรศัพท์นะ โทรศัพท์มัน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 แบตมันจะอ่อน เราก็มีแบตเตอรี่สำรองนะ มีแบตสำรองมาเสริมนี่แหละครับ คือการทำสังกีมันอย่างนี้นะ ก็ไม่มากครับ เราไม่มีพลังที่จะไปช่วยคนเยอะแยะ เอาเฉพาะกลุ่มครับ เฉพาะกลุ่มนะครับนะ เราจะได้อยู่รอดปลอดภัยนะครับนะ ครับ ท่านมีปัญหาอะไรก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ เดี๋ยวนี้ดูสถานการณ์ต่างๆ แล้วผมผมผมหนาวนะ ไม่เคยกล้าพูดเลยนะ พอมันเห็นแล้วมันโอ้โหเนี่ย ดูดวงโลก ดูดวงต่างๆแล้วมันมัน คือรู้เยอะๆแล้วมันก็หนาวอ่ะ เอางี้ดีกว่านะ เอาพูดกันถึงว่าท่านที่ที่จะเชื่อนะ แล้วก็เชื่อ แล้วก็ หมายความว่า สิ่งที่เราพูดเนี่ย ท่านวิเคราะห์ดูแล้วมันมันเป็นไปได้ไหมเอ่อถ้าเป็นไปได้นะ เราจะแก้ไขยังไง ป้องกันยังไงกันนะ ก็มีแค่นี้แหละครับนะ วันนี้มีอะไรบ้าง
มีครับ คุณสมพิษบอกสวัสดีมา
ครับผม
คุณสมสกุลบอก จีนยืน ไทยไม่เอาเขมรแล้ว ครกลั่น คุณภูภูบอกสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ปืนคกรั่นเขมรบอกเป็นอุบัติอุบัติเหตุ เอฟ สิบหก ทำไข่ตกก็อุบัติเหตุนะคะอาจารย์
มันแปลกก็พอต้องบอก จริงๆนะไทยแล้วมัน สุภาพบุรุษเกินไปนะ เอามันให้เละไปเลยทีเดียวจบไปเลยนะ ไปไปไปนั่นทำไม ก็ยังไอ้ทำยังทำเลยเลยไหมไม่พอใจมันก็เวลามันยึดเลย เออ บินไปจับไปฮุนเซนไปเลยจบไปนะ เออมาเอาหน่วยพิเศษไปเลยแบบไปทำอ่ะ ทำได้ครับเพราะว่าเราไทยเราเราพลทหารเหมือนกันเมื่อเมื่ออเมริกานะครับนะ ไปจับฮุนเซนกับฮุนมาเนตจบนะ
คุณจุ๊บบอกสวัสดีครับ
ครับผม
คุณภูภูบอกไทยอ่อนแอค่ะ
ก็ก็อย่างที่บอกตอนนี้เราไม่มี รัฐบาลไม่มีนายกที่ชัดเจนไง กำลังจะมีการเลือกตั้งนะ ก็รอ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 วันที่แปดไปแล้วนะ คือตอนนี้นะฮะประเทศไทยเราจะเรียกมันมันหลายเรื่องนะหลายเรื่องนะ หนึ่ง ภายในก็ ไม่ค่อยสามัคคีกันเท่าไหร่ เนี่ย ใครดูวันที่ที่แปดกุมภาเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น ผมยังไม่กล้า ไม่กล้าพยากรณ์นะครับรู้ไม่รู้เห็นไม่เห็น เพราะเอาสถิติมาดูแล้วครับนะ มันก็ไปเหมือนเมื่อปีสองพันห้าร้อย สามสิบสองครับ สามสองสามสองนะ ดาวเหมือนกันเลยครับนะเหมือนกันเลย เกิดการ เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาเยอะแยะนะเอา
อืม
เดี๋ยวนี้ผมเป็นคนที่ปอดแหกนะเออแปลกนะ คือใจ ไม่ไม่ห้าวเหมือนสมัย เมื่อสามสี่ปีก่อนนะครับนะ มีอะไรก็พูดเอาเลย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันกลัว หรือว่าอายุมากไปแล้วนะครับนะห่วงนู่นห่วงนี่ห่วงลูกห่วงหลานห่วงใครอย่างนี้นะ เออเป็นคนปอดแหกไม่ได้นะเออ เอา ตอนนี้ เอาไงปืนคุณปืนมีอะไรจะ ไม่มีซะแล้วนะ เขา กำลังจะทำพิธีวันที่อะไร วันที่สิบนะ ก็ ก็รู้ว่าก็เราทำเท่าที่เราทำได้นะที่จะพูดช่วย เอ่ออะไรต่างๆที่ให้หนักเป็นเบานะฮะจากเบา นะก็ให้แคล้วคลาดไปเลยนะครับนะอันนี้ก็เลยบอกให้ฟังไว้นะครับ ฉะนั้นท่านที่ติดตามรายการก็คอยติดตามให้ดีครับนะ ช่วงนี้มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเร็วนะฮะ สถานการณ์นะครับ หมายความว่า ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ มันเอาความเอาความแน่นอนแล้วก็ นิ่งไม่ได้ครับนะ มันเปลี่ยนแปลงเพราะดาวมันเคลื่อนไหว แล้วก็ดาวต่างๆเนี่ย ตอนนี้พวกเอาดวงคนมาถอดเยอะนะ ผู้ที่จะมาเนี่ย เออแล้วมาเห็นแล้วบางทีเราก็ไม่กล้า ที่จะพยายามพยากรณ์อะไรเขานะ
คุณภูภูบอก สู้เขมรแดงไม่ได้ ไทยจะโดนนิวเคลียร์ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่โดนนะใคร คำไม่มีนิวเคลียร์นะไม่มีนะ มันเราก็ยังหากันนะ เพราะก็ต้องดู นิวเคลียร์มันจะเล่นกันเล่นประเทศใหญ่ๆอ่ะหมายถึงว่า รัสเซีย จีน อเมริกา อังกฤษนะฮะ เยอรมันนะครับนะ อิสราเอลแล้วครับนะ ผมยังมองดูว่ามันจะเกิด มันเกิดทั่วสงครามโลกมันเกิดทั่วแล้วครับตอนนี้มันก็ ไฟมันจุดมาแล้วนี่ครับนะ อิสราเอลนะกับกับพวกฮามาสนะกับอิหร่านนะฮะจุดหนึ่งละ แล้วก็ยูเครนนะฮะยูเครนกับรัสเซียจุดหนึ่งละนะ ตะวันออกกลางกับตะวันออก ไกลนะครับสองไปแล้ว แล้วก็มานี่นะ ของไทยนี่ก็มาละนะ มามากับเขมรนี่แหละครับนะจุดนี้แหละด้านเอเชียเนี่ย เสร็จแล้วไปมองทางนู้น อเมริกาก็เล่นกับจีนแน่นอน ตอนนี้ก็กลุ่ม กลุ่มหลายประเทศแล้วครับไม่พอใจแล้ว ในกรณีที่ ที่ทำเล่นไปยึด เขาบอกเขาเขาเขาต้องการเอาเอาน้ำมันมันก็มันก็ปล้นอ่ะเออ พูดตรงๆกันนะอันไหนเขาชอบพอใจ เอออย่างนี้แหละครับอันธพาลโลกแล้วครับนะ ฉะนั้นทุกอย่างก็ มีสติครับเราเราดูข่าวเราก็มีสตินะอย่าไปคล้อยตามอะไรมากมาย
คุณเฮียฮ้อบอกจริงครับอาจารย์ ไทยรบแบบเด็กเล่นขายของ จะเป็นสุภาพบุรุษ จะเป็นสุภาพบุรุษอะไรนักหนา
ก็ใช่อย่างที่บางทีสงครามมันไม่มีมิตรแท้นะไม่มีไม่มีศัตรูถาวรอ่ะตูมตูมตูมชนะก็เป็นว่าชนะ ถ้าเราไปอ่อนข้อนี่ไม่ได้นะ นี่ไอ้ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศนะครับนะ จากที่ว่า ทหารก็ดูแล้วเขาไม่พอใจอ่ะ รัฐบาลไม่เอาอะไรอะไร ที่จะมานั่นตอนนี้ผมดูนะ ที่ที่ที่เขมรบุกมานี่นะ ชายแดนเนี่ย ทหารเขาเขาเขาดูแลกันเองนะ รัฐบาลมันไม่ได้ไปเข้าไป support หรืออะไรเลยนะ เออผมไม่เข้าใจนะ <laughs> เออ แล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยเรายังไม่รู้ว่า ใครจะได้มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับใครดูแล้วกันนะ ถ้าพรรคส้มมานะ อะไรก็จะเปลี่ยนแปลงครับ ถึงบอกบางอย่างพูดไม่ได้ครับนะเอากันว่า เดือนหน้าก็รู้ครับนะไม่กี่วันเนี่ยเดือนเดียวเดือนเดียวเดือนเดียวนะวันที่แปดกุมภานะ อะไรจะเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับนะ คือรู้แล้วเราก็รู้กันเองนะครับนะว่ามีแน่นะมีแน่ ครับถ้าท่านสนใจอะไรก็เอางี้ดีกว่านะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะครับนะ คือบางเรื่องนี่เราก็ ไม่ควรพูดว่ากันเถอะ เอากันว่า ใครมีอะไรก็หลังไมค์แล้วกันนะครับนะ ก็จะคุยกัน ครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ ขออนุโมทนาสาธุครับพรใดประเสริฐ จงบังเกิดกับ เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงนะครับนะ สิ่งไม่ดี ขออย่าให้มาก้ำกลาย ขอให้มีโชคมีลาภนะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ครับ ท่านที่ล่วงลับไปแล้วนะครับขอให้ไปสู่สุคติภูมินะครับสัมปลายภพแดนสุขาวดี คือช่วงนี้นี่นะ มัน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  มันหนาวอ่ะมันหวาดเสียวอากาศก็หนาวจริงนะแต่หนาวเรื่องเหตุการณ์นะครับนะไม่ค่อยจะดี ครับวันนี้ก็ ให้ทุกท่าน ตั้งมั่นอยู่ในสตินะฮะติดตามข่าวคราวให้ดีแล้วครับนะ เอ่อไม่เกินนะไม่เกินไม่เกิน กุมภาแล้วครับนะ จะมีข่าวใหญ่แน่นอนครับนะครับวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาสาธุครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองทุกท่านนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัย สาธุสวัสดีครับ